สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกัน ตัวนี้เรียกว่า crab คือเจ้าปูนะครับ เป็นปูสีแดง โยกโยกโยกมีไฟด้วย ว้าว มีเพลงมีไฟ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ elephant คือช้างนะครับ ช้างช้างน้อย baby elephant ตัวนี้นี่อะไร rabbit กระต่าย ตัวนี้ pig หมู เฮ้ย อันนี้ก็ไดโนเสาร์อันนี้บิ๊กเบิ้มนะครับ สไปโนซอรัส บิ๊กเบิ้มพี่บิ๊กเบิ้ม นี่ dog สุนัข เอ้ย
อย่าไปวางริมหลุมน้ำ
นี่ตัวนี้ของเรา พี่ถึกบึกบึน buffalo buffalo โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye